สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้กะมาพบกับน้ำเชียกับเก่ามาเชีย
ครับ
หวยลาวพัฒนาวันที่
20ครับพี่น้องเนาะ
20 กันยายน 66เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ปล่อยก่อนใครปล่อยต่องวดเลยค่ะ กลับมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชมพี่พอ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้ไทยเพิ่นเดินดีได้อเถอะ
แมนแมนครับผม
ค่ะหลักหน่วยค่ะพ่อเจริญศิลป์ค่ะท่านผู้ชม หลักหน่วยพ่อเจริญศิลป์เพิ่นก็เดินดีเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่พ่อเพิ่นก็แตก74แต่ว่าเลขออก47บ่
ครับ
ค่ะ
ออกตกกลับ
แตกค่ะท่านผู้ชมออกตัวกลับเลขวิ่งเลขลูดเพิ่นนี่ก็เดินดีเนาะค่ะท่านผู้ชมพ่อเจริญศิลป์ค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขลาวพัฒนาของพ่อเจริญศิลป์งวดวันที่
แมน
20 กันยายน 66 น้ำเชียกับเก่ามาเชียก็ขอขอบพระคุณพ่อที่เพิ่นส่งแนวทางให้บ่ว่าไทยบ่ว่าลาวค่ะ ขอบคุณพ่อหลายๆเนาะค่ะอยู่กับน้ำเชียก็มาโดนแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเซียน ตัวจริงตัวโยงเลยค่ะ
ครับ
ทุกท่านละเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แมนครับผม
ค่ะ โอ้ย
ทางไหมพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเด้อ
เป็นจังสี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ทางเขาบ้านอย่าซื้อไข่มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
<laughs>
ค่ะบ่ว่าเตียพี่น้องมาหาเฮาเนาะเพิ่นสิซื้อไข่มาฝาก
มันสิ
ไข่คันไข่สุกไข่อยู่
<laughs> ใครใครดีไม่เรียบร้อย
<laughs> บอกไปค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ ไข่ดิบนี่เรียบร้อยค่ะ
แตก
หนทางเพิ่นว่าสิมาเฮ็ดอยู่ดิเฒ่า
แมนแมน
ฝนแล้ว
ประชุมกันมาอยู่
ค่ะ เห็นผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าฝนแล้วเขาเจ้าสิมาเฮ็ดอยู่โอ้คือสิดีแท้
ครับ อุ่นใจแล้ว
ค่ะ
ทนไปก่อน
โอ้ย นั่งลงดิเอ้ยอีหลานั่งลงก่อน นั่งลงก่อน ค่ะ เดี๋ยวนะค่ะท่านผู้ชมให้จับไว้ดีๆกัน ทางเขาบ้านน้ำเชี่ยค่ะ เป็นจังไดค่ะเมื่อคืนพากันได้บ่น้อค่ะท่านผู้ชมค่ะแต่ว่า
ครับ
โดนเลยที่เถาหลุดยาวค่ะ
ครับ
โดนแล้ว
กลับมาเดินดีระบาดนี่เอ้า
หลุดยาว เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเด้อค่ะนี่ค่ะ ของเก่ากับของใหม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะงวดวันที่20กันยายน66พอให้ เดี๋ยวเราเถาหยุดหม่องนี้กัน มันสั่น แฟนคลับเพิ่นสิตาลาย ค่ะ พอเพิ่นให้9กับ8เนาะ
ครับ
9กับ8ประกบคู่ก็คือ69 49 29 09 18 38 58 78 เน้นไปที่ 4 คู่เนาะค่ะ ก็คือ 69 29 38 58 กลับด้วยบนล่างค่ะ เมื่อคืนบ่เข้าตัวเน้นเด้เฒ่า
แม่นอยู่ครับผมเขาตัวนี้
นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ขอให้พอเขาเงี้ยวๆไปคือจังที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ค่ะ8งวด9งวดก็พี่น้องก็เคยเห็นแล้วหลุดก็หลุดยาวค่ะอีหลีค่ะ เข้าก็เข้ายาวค่ะอีหลีเนาะ ค่ะ
ว่าบ่หันชนพอบางพี่อยู่ครับ
โอ้พอบางพี่ก็เดินดีเด้
แม่นแม่น
พอบางพี่
สองงวดติดแล้ว
แม่ระยองกับแม่ VIP เปลี่ยนกันเข้า
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม พอเสิร์ชจอบแต่สามตัวไหมค่ะท่านผู้ชมเนาะ
สองตัวเพิ่นบ่ค่อยมักสันทัด <laughs> เพิ่นมักสามตัว
แม่น ปูลพบุรีกะ
คือกัน
คักคือกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ พี่ประกายเลขอันเอียงก็เท่าเพิ่นกะ
เลขลักเพิ่นบ่
อันเลขลักลางอันแม่
เลขลักลางขึ้นบนว่าเพิ่นว่า
ขึ้นบนอีกแล้วค่ะ
ครับ
โอ้ยน้ำเชี่ยเพิ่นว่า
แต่ว่าเลขเมื่อคืนนี่ออกนะพี่น้องเนาะ00วันนี้ไหม
โอ้00เบิ่นอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เบิ่น00
กับบ่ค่อยคนถือหลายดอกเมื่อคืนนี่
ครับส่วนมากสิถือ47ส่วนมากเนาะ
ค่ะ แต่ 47นี่เพิ่นก็
47
โอ้ย เอา
ครับ
ออกไม่เท่านี่ ค่ะท่านผู้ชม หม่องนี้เพิ่นก็ล้อมปลาดินี่เท่า เพิ่นย่านปลาเพิ่นออก
แม่นอยู่
โอ้เขางามคักเนาะค่ะท่านผู้ชมเขางามคัก เอา เบิ่งคักๆกันนะ โอ้ยแมงวันก็เดือยเนาะ
ครับ เพิ่นล้อมปลาติ
เพิ่นล้อมปลาปลาเพิ่นสิออก
โอ้ยเพิ่นปล่อยปลานำตัวนี้ ก็หมาน
บ่ปลามีอยู่หน้านี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเบิ่งแหน่ เขาเห็นบ่ท่านได้ถอดห่วง สิพันกันแล้วเดี๋ยวก็ล้มแล้ว
จังสิบ่เวิร์ก
โอ้ย
ขอโทษเลย
ฝนดีค่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
เอามาเบิ่งอีกรอบค่ะเดี๋ยวน้ำเชี่ยสีปล่อยทยอยลงให้พี่น้องเด้อค่ะ
ครับ
ค่ะ พอเสิร์ชเพิ่นกะมาแล้วเพิ่นส่งไลน์มาแล้วมาแล้วเด้อมาเด้อเล่า
ครับผม
ค่ะเบิ่งควบคู่ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมพอบางพี่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เดินดีค่ะพอบางพี่ค่ะ
แม่น
ตัวเด่นเพิ่นคันว่ามักตัวใด มักตัวใดมาตัวนั้น
ครับ
ประกบคู่กับเขาค่ะท่านผู้ชมช่วงนี้พอบางพี่ค่ะ
แม่น
บัดนี้พอเจริญศิลป์เพิ่นก็กลับขึ้นมาแล้วพอยาวเลยเด้อพองะงวดนี้ต่อไปนี่เนาะ
แม่นอยู่ครับผม เป็น โอกาสอันดีซะบาดนี่ขอให้เดินยาวเลยพอบัดนี้แม่น
เนาะ ยาวยาวยาว
คือเก่า
ค่ะท่านผู้ชม
7-8งวดคือเก่า
ให้พี่น้องเพิ่นได้เนี่ย
ครับ
พอเพิ่นยังว่า FC ใส่แหงหมดแล้วน้ำเสียเอ้ย
ผู้เฮ็ดก็ใส่
ผู้เฮ็ดก็ใส่แหงกันท่านผู้ชม ผู้ปล่อยก็ใส่แหงคือกันนั่นล่ะ
โอ้
เฮาก็เอานำคือกันพ่อปานกันกับ FC ค่ะท่านผู้ชม ตะกี้น้ำเสียบ่เอาเด้อค่ะ ปล่อยซื่อๆบัดนี้บ่ได้ค่ะท่านผู้ชม FC เอาเฮาก็ต้อง
ครับ
<laughs> จะค่อยสินเสมอบ่
ครับกินเสมอ
ไปนำกันค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ก็คือได้ยามบ่ได้ก็บ่ได้เนาะค่ะบ่ว่าหวยไทยหวยลาวค่ะ แต่ว่าหวยไทยพี่น้องก็รอก่อนเด้อค่ะ บางคลิป พี่น้อง หวยไทยน้ำเสียก็ไปอ่านเห็นปล่อยสาคักลีลา โอ้ย เพิ่นบ่ได้ลีลาบางเทียเพิ่นก็ยากเขายากน้ำเพิ่นจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมเนาะอันนี้เว้าความเป็นจริง
แม่น เสี้ยนเพิ่นก็
เว้าความที่ว่ามันถูกต้อง บางเทียทางช่องไปเกี่ยวขอดเพิ่นหลายก็อยากอายเด้อค่ะท่านผู้ชมอันเบิ่งก็เบิ่งฟรีแม่ค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวจังใดน้ำเสียก็สิปล่อยให้เนาะค่ะ เมื่อคืนนี่หวยลาวโอ้ยหวยไทยเพิ่นว่าคลิปใดเนาะ คลิปคือปล่อยสาแท้พากันลีลาคักแท้เอ้า ถ้าเป็นน้ำเสียเนี่ยน้ำเสียสิปล่อย เลขถึง10นี่สิ อันพี่น้องสิเอาอยู่บ่ค่ะกันมันบ่เพิ่นทันได้เฮ็ดเนาะ
ครับ
สิว่าจังใดค่ะท่านผู้ชม ของฟรีก็รอจักหน่อยหั่นแหล้วค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะหวยลาวพัฒนาค่ะ หวยลาวพัฒนาค่ะท่านผู้ชม
9กับ8ครับ
เพิ่นมักซี่คู ถ้าเบิ่งตัวเด่นพอบางพี่ประกาย ปู้คุ้นก็เดินดีดีวิ่งเพิ่นเนาะ
ว่าหารเพิ่นเขาเทิงบนเทิงล่างได้รูปเพิ่น
นั่น
0กับ4
ค่ะ
พี่สาวเกาหลีก็มาแล้วครับผม
แคป พี่สาวเกาหลีเข้ามาแล้ว00
ครับ
ค่ะพี่สาวเกาหลีกลับมาแล้วขอให้เดินยาวเด้อค่ะ พี่น้องคลิปไทยเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิทยอยปล่อยให้ค่ะบ่มีผู้ใดลีลาเด้อค่ะ เข้าใจเพิ่นแน่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผู้รับชมนี่ค่ะเข้าใจทางเซียนทางส่องแน่ค่ะ เพิ่นบ่แม่นว่าสิมาถ้าปล่อยเลขให้เฮาแหมเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นก็ต้องมีธุระเพิ่นค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของฟรีรอก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ